ปึ๊บ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดไม้พยุงนะครับ แล้วก็ช่วงชัก แปดสิบ ท็อปสุดละ เหลือติดขากล้องอย่างเดียวนะครับ สีเพิ่งแห้งมั้ง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ แล้วก็หุนหวยนะครับ เลขบ่ถึก <laughs> เฉียดไปเฉียดมานะครับ สื่อสามหนึ่งไปออกสามศูนย์โอ้ย ฝันเห็นผีนะครับ ไอ้ล่าเลขจะออกสามหนึ่งผมก็ซื้อเลยครับ ปรากฏว่าออกสามศูนย์นะครับ โดนผีหลอก น้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ ไม่ไม่ถือว่าหนักเลย แล้วก็ความแรงนี่โอ้พี่แห้งสุดแล้วครับ เหยียบนี่แทบบลงเลยนะครับ ฝืดมาก ที่เห็นเป้าเอาโหดๆเนี่ยหุนหวยนะครับ หุนหวยกับเลขบ่ถึกนะนะฮะ เดี๋ยวผมจะยิงระยะสิบเอ่อประมาณสิบเมตรนะครับ ผมจะไปยิงนู่นแล้วกัน ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมามากนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องที่นี่นะครับ อุปกรณ์ผมตั้งอยู่นู่นนะครับ โอเค นี่ครับ จากนี้ไปก็อยู่ประมาณสักแปดเมตรได้นะครับ แล้วก็ที่เป้าก็สองเมตรพอดีนะบรรยากาศดีๆครับอยู่บ้านนะครับ เลขว่าถือหายังเล่นกัน นะฮะตั้งกล้องไกลๆหน่อยเพราะว่ามี <laughs> กึบๆมาหน่อยนะครับน้ำยีถือโทรศัพท์ <laughs> หยอกโอเคนะครับ รอบนี้ไม่ได้ยิงมาให้ให้ดูความแม่นนะ แต่ว่าจะดูดูเรื่องความแรงผมจะใช้ลูกแปดมิล ไม่รู้ว่ามันจะซอดไหมนะครับ ไปเอ่อด้านหลังนะครับ เพราะว่ามันมันเรียงมันมันมันขวดกลมนะครับ ซอดก็คือทะลุนะหลงหลงส้นแป๊บนึงครับโอเคนะฮะ อาจจะเงียบหน่อยผมเดินไปเอาลูกแป๊บนึงครับ ไม่ต้องไปเอาลูกเอาลูกแถวนี้ทำไมหมุนหวยแล้ว ขวดนะครับกระจุกกระจายนะครับโอเค เดี๋ยวจะไปดูนะครับเรื่องความแม่นคุณพี่ไปตั้งกล้องตั้งเลเซอร์เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยนะครับ โอเค ผมจะ เหยียบลูกไปแล้วครับ เนี่ยฮะ เอ่อเหยียบลูกมันจะมันจะกระเด็นไหมนี่นะฮะ เนี่ยความแรงมันนะครับ หรือว่าจะยิงประมาณนี้ก็ได้นะครับ คือพอดีมีหมวกกันน็อกเลย ถ้าเกิดเราซื้อไปให้ลูกให้หลานยิงเป้าต่างๆก็แนะนำใส่แว่นตานะฮะกันสะเก็ดใส่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปล่ามันก็ไม่นี่หรอกมันอยู่ไกลนะครับ อย่างเงี้ยฮะ ความแรงมันแรง อู้แรงแรงจริงพี่เพราะว่าเหยียบ เอ่อแนะนำนะครับ เวลาใส่ลูกนะครับ คุณพี่ไม่ใช่เอาตัวนี้นะมาคล้องมาคล้องที่หัวไกแบบนี้นะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ไกไม่ทำงานต่างๆนะมันเป็นอย่างเงี้ยไกทางนะครับ เขาจะเอาลูกนะครับ เอาลูกกระสุนเนี่ยใส่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็มาสอดก็ตรงเนี้ยตรงกลาง เวลาเรากดไกถ่างมันก็จะอ้าออกปล่อยนะครับ เอ่อใช้เท้าเหยียบผมเหยียบให้ดู โอ้โหแก้วเนี่ยใช้เท้าเหยียบลงไปเรื่อยๆนะฝืดมากครับพี่ตึงมาก ตึงกว่านี้ได้ไหมนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าไกปืนทางเป็นนะครับไกทางนะฮะ ผมยืนอยู่ตรงนี้แหละฮะเอาไม่ต้องไปแล้ววันนี้โอ้แต่มันจะแรงนะผมขอขยับไปนิดนึง นะครับถอยมาหน่อยนะฮะ รวมกระดิ่งนะครับ ถ้าเรื่องความแรงนะครับ ปกติผมใช้ขึ้นด้วยมือนะครับ ความแรงจะต่างกับตัวนี้อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเท่าได้ความแรงนะครับ เป็นนกแรงต่างก็ทะลุหมดไม่เหลือนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเรื่องความแรงนะครับ เหยียบลูกถอยไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ดูความแม่นนะแต่ว่าจะลองให้ดูนะครับ ขวด <laughs> ขวดแต่ว่าขวดไม่ล้มงึดมาก อะไรบ้างงึด นะฮะงึดก็คือแบบ เอ่อตกใจแบบ มันใช่เหรออะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้อันนี้ลูกแปดมิลผมใช้ลูกแปดมิลนะครับ จะยิงก็ก็กลัวมันจะกระเด้ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมพาวันนี้ผมพาไปดูความสวยต่างๆส่วนเรื่องเอ่อการใช้งานยังไงบ้างผมแนะนำให้ลูกค้านะครับไปไปเปิดเอ่อดูคลิปเก่าๆที่ผมยิงไว้นะครับรีวิวเรื่องความแม่นอาจจะติดเลเซอร์ช่วยอะไรต่างๆนะครับเรื่องอุปกรณ์ โอเค เนี่ยลูกเดี๋ยวผมขอ ยิงตัวนี้ออกก่อนนะครับอันนี้อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้นะครับผมจะลองดูว่าลูกแปดมิลจริงๆนะครับเนี่ยลูกลูกแปดมิลเล็กๆทำไมจะเป็นลูกแปดมิลก็คือหาซื้อง่ายนะครับเป็นลูกเอ่อลูกปืนรถจักรยานยนต์นะเอ่อรถจักรยานนะครับ เนี่ย ใส่ลูกปึ๊บตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็เหยียบลงกับพื้นประมาณนี้นะฮะตั้งกับพื้นเนี่ย โอ้ยแก้วเยอะนะครับหุนหวยวันนี้เลขไม่ถูกมั้ง ความแรงจริงก็ต้องให้ระยะอยู่ไกลๆหน่อยถ้าใกล้ๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยมีแรงลูกปืนมันยังไม่มีแรงส่งนะครับอ่ะมันคงจะแตกกันเนี่ยลูกคงกระเด็นด้านข้างผมยิงให้ดูเดี๋ยวไปดูด้านในให้นะครับ โอ้หลบกันนิดนึง <laughs> แตกหุนหวยมาก ไป ความแม่นไปดูคลิปอื่นนะครับความแรงเอาเอาคลิปนี้แล้วกัน ขออนุญาตเอากล้องออกแป๊บนึงครับถ่ายทอดสดได้วันนี้วันที่เอ่อวันหวยออกนะครับ สวยนะครับวันนี้ เนี่ยตัวที่ผมยิงเป็นพยุงนะครับ ช่วงชักแปดสิบยางใหญ่สุดใหญ่ก็นี่ไม่ได้นะครับง่ามตัวนี้รองรับอยู่ที่หก โอ้โห ตัวนี้แตกนะครับแล้วก็ซอดเอ่อไปไปตัวด้านหลังให้นะครับไปตัวด้านหลังแล้วก็ไอตัวนู้นไม่ไม่น่าโดนนะครับลูกปืนน่าจะแฉลบออกด้านข้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาตรงจะจะไปสามไหมสามขวดนะครับคุณพี่ก็ลองทดสอบดูเอาแต่เรื่องความแรงนะครับ ผมใช้ตัวขึ้นด้วยมือนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยางใหญ่อะผมใช้ผมใช้ยางข้างละเส้นเออเป็นสองเส้นแล้วกันอันนี้เป็นแปดเส้นนะครับประมาณสี่เท่าก็ขึ้นไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นเปรียบเทียบนกต่างๆก็ทะลุไปหมดเลยนะครับไม่เหลือตัวนี้คงไม่ต้องห่วงนะพี่ เท่านี้ที่เห็นไปไปดูกัน ความแรงยกให้เขาเถอะนะฮะ แรงแรงกว่าทุกๆรุ่นเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ปืนอื่นๆที่เป็นที่เป็นปืนหนังกระติกนะ อันนี้เป็นตัวตัวใหม่นะครับผมจะทำโปรเป็นตัวขึ้นในมือนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวที่กำลังทำอันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดกันนะครับพนักงานก็หยุดกัน อันนี้ของผมละนะครับหุนหวยนะครับเลขไม่ถูกนะครับ ที่แรกก็ว่าจะเอากินไม่กินสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อันนี้ลูกจริงๆว่าจะยิงจากนี่ไปนะครับระยะสิบเมตรนะครับ อ่ะหกนาทีแล้วไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมเสียบเอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ โอเคนะฮะมาแล้วนะครับไปเปิดไฟนิดหนึ่งมันมืดมากนะครับ ตอนนี้มีพยุงนะครับ ทำเสร็จอยู่สิบหกท้ายนะครับ อีกสี่ท้ายกำลังประกอบอยู่ทำเสร็จประกอบเสร็จเลยจริงๆก็เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับประมาณสิบเอ็ด สิบสองอันนี้มั้ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดว่าพยุงเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวไม้ธรรมดายังไงบ้างนะครับทำไมมันถึงเป็นตัวท็อปอันนี้ตัวยิงปลานะครับแล้วก็มีตัวด้านนี้ เหลือน้อยเพราะทีมงานเราส่งส่งทุกวันนะครับวันละยี่สิบกว่านะครับยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบสี่อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ยังไม่ส่งเลยก็ก็ไม่ส่งเลย <laughs> พูดยังไงวะ อ่ะตัวแรกนะครับ พยุงยังว่างอยู่เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มนะครับวันนี้ผมถ่ายทำก่อนนะพอดีจะมาถึงพรุ่งนี้นะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์มาถึงวันจันทร์ หยุดพอดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพยุงตัวแรกนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้อันนี้ทรงมือสอดนะฮะช่างเราเก่งจริงนะครับเรื่องรายละเอียดเรื่องแรงต่างก็จะ เป๊ะครับ ช่วงชักเท่ากันหมดช่วงชักเนี่ยวัดจากหัวไกนะครับไกสแตนเลสตัวนี้นะครับยาวเวลาเหยียบกับยืดออกมาถึงมาถึงหัวไกตัวนี้นะครับอยู่ที่แปดสิบเซน ส่วนยางนะครับใช้ยางหกมิลใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับมันจะออกออกแบบใช้หกมิลมันจะใช้ได้ตั้งแต่สี่มิลจนถึงหกมิล ลูกปืนยัดในยางเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับใส่ห้ามิลลูกจะยางจะหลุดออกไปด้านนอกนะครับ ถ้าใส่สี่มิลนะครับหลุดยางก็หลุดไปด้านในทั้งหมดเลยนะครับจะไม่พอดี สี่จุดห้า มิลเนี่ยนะลูกปืนจะอยู่ตรงกลางพอดีง่ามเป็นทรงกลวยนะครับถ้าพี่ใช้ง่ามทำเองต่างๆนะครับกินหัวยางนะยางขาด ไม่งั้นก็กระเด็นไปด้านหน้าต้องใช้เชือกรัดโอ้ยยุ่งยากครับ ผ้ารองจะไม่ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมีค่ายผมค่ายเดียวที่ทำอยู่นะฮะทั้งผ้ารองนำเข้าด้วยทั้งเลเซอร์อะไรต่างๆนะครับจะไม่เหมือนชาวบ้าน ไกปืนใช้ไกปืนสแตนเลสนะครับ ใช้ไกเนียมไม่ได้ไกเนียมปุ๊บพังเลยยิงทีเดียวก็คือพังเพราะว่ายางแรงแรงเยอะมากพี่เรื่องเหยียบมีตัวจุกด้านหน้ากันลื่นนะครับ มีคนพยายามเลียนแบบก็ยังไม่มีคนทำหาซื้อไม่ได้มั้ง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคที่นี่ใช้ยึดน็อตแบบนี้ครับบอกแบบไม่กักนะครับ พันท้ายคุณพี่ก็ไปดูเอานะฮะอันนี้ก็สวยของสำหรับผมแล้วตัวมือสอดคิดว่าสวยสุดแล้วนะครับตัวขาก็ลองครบเลยเป็นแบบนี้ตัวแรก ตัวที่สองนะครับ มีลายไฟผสม นะฮะมีสามจุดลูกตาเยอะจังนะ <laughs> ช่วยกันยิงมั่งมีสี่ตาให้นะครับมีห้าหกเจ็ดโอ้ยมันจะตาอะไรขนาดนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับไปทักกันในไลน์ทีนึงนะฮะ อันนี้เป็นทรงมือสอดแบบ อีกทรงหนึ่งนะครับทรงอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นช่างเขาฝีมือดีอ๋อทำให้หน่อยนะครับทรงนี้แล้วกันคล้ายๆกันไปนะครับ ตัวนี้ ทรงนี้นะครับผสมกับไอคอนหรือมั้งมีลูกตาลูกใหญ่ด้านนี้ให้ นะครับ ยังว่างอยู่นะครับพยุงผมทำมีทั้งหมดอยู่สี่สิบท้ายทำเสร็จแล้วนะตอนนี้แล้วก็มีพรุ่งนี้เสร็จอีกจวนจะไล่ไล่ติดติดกันนะครับก็ถ่ายทำให้ดูก่อน ใจจริงก็อยากให้มันเสร็จพร้อมๆกันนะครับ เป็นพยุงดำนะฮะจุดนี้ เป็นยางดำยางดำสี่มิลที่หกมิลหกมิลโทษทีครับ ตัวนี้ก็เป็นลายไฟผสมนะครับ นี่ฮะทรงมัน ประมาณนี้ลูกตาเยอะมาก จริงๆเหมาะกับสายล่าไหมมันก็มันก็ได้หมดแล้วครับแต่จริงๆผมส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็น อยู่ในเครื่องยศหมดเลยนะครับเอาไปสะสม เอาไปแขวนนะครับติดเลเซอร์ติดกล้องมันก็สวยนะครับอันนี้เหลือเหลือติดขากล้องนะครับวันนี้วันหยุดพนักงานหยุดหมดเลยนะ น่าจะเป็นตัวนี้แล้วมั้งที่ผมยิงตะกี้นะครับ อันนี้แหละน่าจะเป็นตัวนี้ ยางน่าจะเป็นตัวนี้ที่ผมยิง เหยียบโอ้โหตึงมากนะฮะ ตัดยางอยู่ที่สิบแปดนะครับสิบแปดเซนต่อกับมาตัดยี่สิบสองนะครับ ถ้าตัดยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นช่วงชักร้อยนี่แปดสิบย่นลงมา ตึงมากกว่านี้ก็ได้นะครับเป็นห่วงไกลปืนผมจะทำกลางๆนะครับเวลาคนเขาออกแบบอย่างเช่นรถยนต์ต่างๆก็จะไม่ทำเลยว่าแรงมากต้องเผื่อแต่ง อย่างเช่นผมผมก็ทำเผื่อ เผื่อลูกค้าก็คือไปไปแต่งมันแรงมากขึ้นนะครับแต่งแรงยังไงบ้างนะครับเนี่ยตัวยาง ยางเนี่ยผมตัดมาอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนนะครับคุณพี่ดึงตัวนี้ออก แล้วก็มีลูกปืนอยู่ด้านในเนี่ยนะครับยัดอยู่เอาเหล็กแหลมๆเหล็กอะไรก็ได้เหล็กทื่อๆหน่อยดันลงไปเรื่อยๆนะครับอพอดันลงไปเนี่ยนะครับลูกปืนก็จะย่นลงไปอย่างเช่นผมเอามือรีดลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอดูนะเนี่ยผมดันเรียบร้อยแล้วนะดึงฟึบนะครับเห็นไหมยางจะสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นยางตัวนี้ก็จะสั้นลงก็คือเราไปย่นยางความแรงก็จะมากขึ้นนะครับก็ไปทำได้พี่นะครับ ความแรงก็ไปทำเอาโอเคนะฮะแต่ไล่ไล่ไม่ได้นะพี่เพราะว่าต้องต้องบอกผมไม่งั้นต้องตัดยางออกนะครับ มันแรงลูกแก้วก็ไม่เหลือนะครับลูกแก้วนี่แรงมากลูกแก้วนี่ นะลูกเอ่อแค่ปืนตัวสั้นๆที่ผมทำใช้ลูกแก้วก็ยังล่าได้เลยตายหมดไม่เหลือนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะฮะมันเป็นต้นเดียวกันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันลายไทย โอ้โหลูกตาไม่อยากพูดไม่อยากพาก <laughs> ไม่อยากพากไปนะ เนี่ยฮะ ทรงมือสอดนะครับเอ่อทำโดยก็คือช่างแม็กนะครับฝีมือดีฝีมือดีนะครับแต่ละท่านแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาอีกลายนึงนะครับก็สวยดี โอ้โหอันนี้ก็เป็นพยุงลายไฟด้วย <laughs> นะครับ ส่วนตัวยิงปลาสนใจผมโปรเหลือ สองพัน นะครับรวบหมดเลยนะครับ เอ่อไม่ต้องถามเลยราคาปกติอยู่ สองพันเก้าร้อย มี roller ให้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็รางเป็นตัวใหม่ติดกล้อง red dot ได้ติดเลเซอร์ได้เลยนะครับอันนี้คือ top สุดแล้ว ไกปืนสแตนเลสนะครับไม่ได้ใช้ไกเหล็กมี safe ข้างบนด้วยนะครับ โอเคตามนั้นแหละนะฮะ แล้วก็มีด้านนี้ครับ ตัวสั้นนี่เหลืออยู่สองตัวผมโปรไปนะครับ สองพัน แถมเลเซอร์ให้ด้วยเลเซอร์หกร้อยบาทฟรีเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้นะครับอันนี้ตัวตัวมินิ มันไม่ดีเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้รีวิวกันพี่ดูนะครับถ้าเกิดผมรีวิวจริงๆยิงดีรุ่นนี้นะครับขายดีมากนะครับโดนตัวอื่นงำมาแล้วแหละ สั้นยิง สิบสอง สิบสามเมตรเล็งตรงได้เลยครับ ยี่สิบเมตรก็เล็งเล็งเผินไปเนี่ยสักสองนิ้วนะฮะ มีด้านนี้ครับ ส่วนจะเอาด้านนี้ผมโปรผมแถมให้นะฮะ เอ่อ คลิปนี้ผมถ่ายทำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับวันนี้วันหวยออกแล้วกันนะถ่ายทำก็หลังหวยออกแล้วซึมเศร้าอยู่คนประกาศ ผมโปรให้ สองพันห้าร้อย รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปเป็นยางตัวเดียวกันความแรงก็เท่ากันกับเมื่อกี้นะครับส่วนเรื่องยางทำไมมันสีส้มสีต่างๆก็ก็ทำหลายสีแล้วแต่คุณพี่เลือกคุณพี่ก็จะเอายางสีอะไรสีเขียวก็ได้นะสีดำ มีหลายสีนะครับสี ฮะหลายเอาเลือกเอาไม่ได้ต่างกันนะครับต่างแค่พันท้ายอย่างเดียว โปร สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ผมแถมเลเซอร์ให้เลยนะครับคุณพี่ไปดูเรื่องเรื่องความสูงตัวเองก่อนนะครับมันมันจะเหมาะกับการใช้งานอย่างเช่นตัวเนี้ยช่วงชักแปดสิบเวลาเราเหยียบต่างๆมันก็จะสูงมากขึ้นก็จะเหยียบยากหนักปลายนิดๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดความสูงเราหนึ่งร้อยหกสิบห้าลงมาผมแนะนำเป็นตัวนี้ช่วงชักเจ็ดสิบสองเซนความแรงก็แรงลงมาน้อยน้อยนึงนะครับเอ่อลงมานิดนึง นะครับสูสีกับปืนลมสูบมือเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ใช้ยางสิบเส้นสี่มิลนะครับเอ่อช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบสองเซนยาวโดยรวมเมตรสิบเซนนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม หนึ่งจุดเก้า ไม่เกินกันแล้วแล้วแต่ เนื้อไม้ติดขากล้องอุปกรณ์พร้อมมียางให้สองมีลูกให้หนึ่งร้อยนัด สองพันห้าร้อย เหมือนกันเลยครับแถมเลเซอร์ให้เหมือนกันนะครับคุณพี่จะเอาตัวที่เหมือนผมรีวิวตัวยาวหน่อยก็ได้นะครับบางคนเอาไปแล้วนะครับมันยาวเกินเขาก็เอาตัวสั้น นะครับเท่านี้โอเคแถมเลเซอร์ให้นะครับเนี่ยชุดนี้ มีเหลืออยู่น่าจะประมาณสิบกว่าท้ายนะครับโอเคเราทำไปเรื่อยประกอบไปเรื่อยนะครับส่วนเรื่องเบอร์โทรผมนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปดเป็นเบอร์นี้ครับ สนใจก็คือทักไลน์มาเลยนะผมอยู่ หน้าไลน์ตลอดนะครับศูนย์ เก้า แปดแล้วก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปดเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ตัวไกปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นไกปืนยิงปลาไกถ่างอะไรต่างๆรอประกอบที่นี่อันนี้เป็นตัววัสดุเรื่องเรื่องอะไรมัน เด็กจุดนะครับวันนี้ อันนี้ตัวไกปืนสแตนเลสนะครับรอประกอบนะครับก็จะประมาณนี้หน่อยไกปืน ทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวง่ามนะครับด้านนี้ ตัวง่ามตัวยางนะครับ ตัวยางแล้วก็จะตัดเองทำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผ้ารองต่างๆนะครับที่นี่นะครับ ตัวยางตัวอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นยางด้านนี้ก็มี เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตัวตัวชุดนี้จะเป็นตัวขึ้นด้วยมือนะครับที่ผมจะทำโปรเป็นตัวใหม่ที่ผมแนะนำตั้งแต่ที่แรกรีดูออเดอร์นะครับไปดูด้านในนะครับตัวที่ผมจะแถมให้ แกมองไม่เห็น นะแกมองไม่เห็นนะ ดูแลแม่อยู่แล้วก็ลูกไปเล่นที่ไหนไม่รู้ ตัวเลเซอร์นะครับ เลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้มีอยู่สองรุ่นนะครับไม่ต่างแล้วแต่คุณพี่ชอบนะครับ จะตัวสั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะมีสายกดตัวในกล่องแบบนี้นะครับถ้ามันไม่กล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่มันจะยาวขึ้นต่างกันก็เรื่องฐานฐานมันจะยาวแต่มันจะไม่มีสายกดนะครับเนี่ยตัวฐานความความสว่างเหมือนกันนะครับแสงเขียว แสงแดงกับแสงเขียวนะครับ ถ้าเป็นแสงแดดแรงๆเนี่ยสีแดงมันจะเข้ากับตัวพระอาทิตย์มันจะมองไม่เห็นเลยพี่นะครับอย่างเช่นเราเอ่อไป จอบใต้ต้นไม้บุ้ยจอบนะฮะไปใต้ต้นไม้แรงต่างนะเราจะมองกลางวันเนี่ยต้องต้องใช้อย่างนี้แสงเขียวมองเห็นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ แดดแรงๆก็เห็น แล้วก็ฐานจะใช้ก้อนใหญ่มีแท่นชาร์จให้นะครับมีตัวฐานต่างๆอุปกรณ์ให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีมีเหมือนกัน เนี่ยตัวแท่นชาร์จในตัวฐานหมดแล้วก็ชาร์จเอา นะครับรุ่นนี้ใช้ฐานก้อนเล็กเพราะใช้แบบกดมันจะประหยัดมาหน่อยนะครับใช้กดโอ้อยู่ได้เป็นเดือนพี่นะครับใช้ไปเถอะนะครับอันนี้แถมฟรีให้ที่ถ่ายทำให้ดูนะครับที่นี่เป็นตัวยางอะไรเราประกอบแล้วก็ แพ็คนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวลูกปืนนะครับตัวลูกแปดมิลนะครับนั่นก็เป็นลูกแปดมิลอันนี้ก็แปดมิลนะครับ อันนี้เป็นโอ้ยนู่นนะสามกล่อง เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้อันนี้คือเอาไว้แถมลูกค้านะครับเวลาสั่งซื้อต่างๆเราส่งทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลเซอร์ชุด โอเคนั้นเรื่องอะไรนะครับไม่มีปัญหาอันนี้เรื่องแถมผมพามาดูให้ ฝากกดติดตามด้วยด้วยคุณพี่นะครับเวลาผม ไลฟ์สดต่างๆลดราคานะครับบางทีหุนหวยเนี่ยมันจะขึ้นก่อนถ้าคุณพี่ไม่ได้กดติดตามต่างๆมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ดีก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับน้องใหม่ทำ YouTube ทำในเพจอยู่นะครับส่วนงานก็ ส่งเรื่อยๆนะครับส่งแทบทุกวันแหละนะครับมันจะไม่ค่อยมีเยอะหรอกเพราะเราต้องส่งเพราะลูกค้าก็มีสั่ง <laughs> ลูกค้าก็สั่งแล้วก็ต้องส่งไปเรื่อยๆนะครับโอเคขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วครับเอาความแรงก็เท่าที่เห็นนะครับส่วนเรื่องความแม่นลองดูคลิปอื่นๆที่ผมยิงไว้วันนี้ไม่ได้ดูเรื่องความแม่นนะครับ ยิงบ้าพลังให้ดูหน่อยนะหุ่นหวยหวยไม่ออกโอเคผมล่ำลาแล้วครับส่วนเบอร์แรงต่างก็ลองรีดูนะครับขอบคุณครับ